สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการซื้อที่ดิน Metaverse นะใน nextearth dot io นะครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าที่ดินใน Metaverse ตอนนี้ฮะสำหรับที่ดินที่เป็นมีแผนที่ประเทศไทยนะฮะที่ผมรู้จักเนี่ยตอนนี้ก็จะมีหนึ่งก็คือตัว nextearth dot io ที่จะมาสอนในวันนี้ฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว Metaverse Thailand นะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดเว็บให้ดูเลย Metaverse Thailand นะฮะ Metaverse Thailand ตอนนี้ก็ได้ปิดเฟสแรกไปนะฮะคือเขาเปิดขายที่ดินในแถวย่านพวก ทองหล่อเอกมัยนะฮะเปิดเนี่ยในในแผนที่ที่เป็น เขียวๆฮะที่เห็นในหน้าจอตรงนี้เขียวๆเนี่ย เปิดขายเพียงเท่านี้แหละครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือโซเอาเต็มแล้วนะฮะต้องรอเปิดเฟสสองนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใคร เริ่มมีความสนใจอยากจะซื้อที่ดินใน Metaverse เก็บไว้แล้วก็ซื้อใน Metaverse Thailand ไม่ทันเนี่ยฮะก็ จะมาแนะนำซื้ออีกที่หนึ่งนะฮะก็คือใน nextearth dot io นะฮะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็จะมีคำถามอีกฮะว่าแล้วที่ดิน Metaverse มันมีหลายที่ได้หรอครับก็คือคำตอบคือได้นะครับคือ Metaverse เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแบบเป็นพื้นที่ในเกมแล้วกันนะฮะซึ่งเกมก็มีหลายได้หลายค่ายเนาะฉะนั้นเนี่ยมันก็ แล้วแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยอยากจะซื้อที่ดิน กับค่ายไหนนะฮะซึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อที่ดินในช่วงนี้ผมก็เชื่อว่าอยากจะซื้อเพราะว่าอยากจะเห็นโอกาสในการทำกำไรในอนาคตนะฮะซึ่ง เราถามว่าแล้วที่ดินไหนล่ะที่มันจะมีโอกาสแบบบูมได้หรือว่าเป็นกำไรได้ในอนาคตตรงนี้ก็คือตอบยากเหมือนกันฮะก็ต้องอาศัยการศึกษาข้อมูล นะครับซึ่ง ก็แนะนำว่าถ้าหากว่ามี Metaverse ไหนที่เริ่มเปิดขายเพื่อนๆก็แนะนำไปศึกษาข้อมูลก่อนครับแต่ก็จะมีในพวก white paper นะฮะที่จะไปอ่านดูแล้วดูว่าเออโปรเจกต์เขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะฮะอย่างตัวตัว nextearth dot io เนี่ยผมก็ได้ศึกษามาเบื้องต้นนะฮะก็คิดว่าน่าจะพอโอเคแหละนะฮะที่จะน่าจะลองลงทุนดูในจำนวนเงินที่เรารับได้นะฮะเนาะก็ไม่การันตีนะว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องอ่า เอาเงินที่คิดว่าเสี่ยงได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นที่ว่ายังเป็นวุ้นกันอยู่เลยนะฮะสำหรับโครงการ Metaverse นะครับแต่ก็เรียกว่า มันก็น่าสนใจทีเดียวนะกำลังกำลังคึกคักเลยนะฮะในวงการนี้นะครับอ่ะเกริ่นมายาวแล้วนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อที่ดินใน Metaverse เนี่ย โดยเฉพาะใน nextearth dot io ฮะ มันจะมีสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนสามสิ่งนะฮะก่อนที่จะซื้อที่ดินใน Metaverse ของ nextearth dot io ได้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะฮะก็คือจะเป็น เพื่อนๆต้องมีเหรียญที่ชื่อว่า Matic ก่อนฮะเหรียญ Matic ครับ สำหรับคนที่มือใหม่ก็อาจจะว่าเหรียญ Matic คืออะไรครับเหรียญ Matic ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ที่ในคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะฮะอย่างเช่นเหรียญในคริปโตเคอเรนซีก็อย่างเช่นมี Bitcoin มี Ethereum อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเหรียญคัพนะคนไทยของเหรียญคัพเป็นต้นนะฮะซึ่งเหรียญ Matic เนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งนะฮะซึ่งประวัติของมันก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมมันดูนะฮะแต่ว่าเหรียญ Matic เนี่ยเขาไว้ใช้ซื้อที่ดินใน Nextearth ตัวนี้นี่แหละนะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปซื้อเหรียญ Matic มาก่อนนะฮะซึ่งเหรียญ Matic เนี่ย ก็หาซื้อได้นะฮะในใน Binance หรือว่าใน Zipmex นะฮะส่วนตอนนี้ใน Bitkub เนี่ยยังไม่มีขายนะฮะก็ไปซื้อเหรียญเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะเรื่องที่หนึ่งต้องเตรียมนะฮะก็คือซื้อเหรียญ Matic ครับ สองเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปเปิดกระเป๋า MetaMask นะครับอ่าถ้าบางคนยังไม่เคย มีกระเป๋า MetaMask มาก่อนเนี่ยก็ต้องไปไปเปิดมาก่อนซึ่งลองไปหาข้อมูลดูได้นะฮะว่าเปิดกระเป๋ายังไงก็ไม่ยากนะครับนะกระเป๋าก็เหมือนกับว่าเอาเราต้องเอาเก็บเอาเงินเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยมาเก็บไว้ในกระเป๋านี้นั่นเองซึ่งกระเป๋าเนี่ยก็มีได้หลายกระเป๋านะแต่กระเป๋า MetaMask เนี่ยมันจะไว้ผูกกับตัวแพลตฟอร์มพวกเนี้ยในเว็บไซต์เนี่ยเอาไว้โอนเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยมาซื้อของได้นั่นเองนะฮะฉะนั้นก็ต้องมีกระเป๋า MetaMask นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกระเป๋า MetaMask แล้วเนี่ยก็ยังไม่พอนะฮะยังต้องมีการเซตนะ set mainnet นะหรือว่า set network นะครับที่เป็น network ของ Matic ก็คือ network ที่เป็นชื่อว่า Polygon Mainnet นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายการ set up ตัว Polygon Mainnet คร่าวๆในคลิปนี้ด้วยนะครับ และก็สุดท้ายฮะก็คือ โอนเหรียญ Matic เนี่ยมาในกระเป๋า MetaMask นั่นเองนะฮะแล้วก็จากนั้นก็คือทำการซื้อได้เลยอ่าโอเคนะครับก็สมมติว่าตอนนี้เพื่อนๆก็มีเหรียญ Matic เรียบร้อยแล้วนะครับมีกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเริ่มสอนในการ set up ตัว Polygon Mainnet นะฮะแล้วก็ ทำการซื้อให้ดูนะครับผมโอเคนะฮะการ set up Polygon Mainnet เนี่ยก็นี่ครับก็ไปที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในตัว YouTube นี้ด้วยด้านล่างนะฮะซึ่งเนี่ยก็ลอกตามนี้เลยนะครับเนี่ยในก้อนนี้นะครับในก้อนนี้ นะก้อนเนี้ย copy ข้อมูลตรงนี้ได้เลยซึ่งก็ข้อมูลเนี่ยเขาก็มีให้เรา copy อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ไปเปิดกระเป๋า MetaMask เราครับนะอย่างตอนนี้ผมมี ตัว Polygon Mainnet ไว้แล้วนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย add มาก่อนเนี่ยมันจะยังไม่มีชื่อ Polygon Mainnet ตรงนี้นะฮะก็ให้กด add network นะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่ network เนี่ย ตามนี้เลยนะฮะพิมพ์ตามนี้เลย นะพอพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้ Polygon Mainnet ขึ้นมานั่นเองนะฮะก็จะเป็น แบบนี้นะครับจะมี Polygon Mainnet ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นแล้วก็โอนเหรียญนะฮะเข้ามาในในตัวกระเป๋านี้นะครับ อย่างผมเนี่ยโอนเอาไว้อยู่ที่ประมาณ เก้า เมติกนะครับ คราวนี้สมมติว่าเพื่อนๆโอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าหากว่าใครดูอยู่แล้วทำไปด้วยเนี่ยก็ไปโอนให้เรียบร้อยนะฮะ เซ็ตกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วก็โอนเหรียญจาก Binance หรือว่าใน Zipmex ของเพื่อนๆเนี่ยโอนมาที่กระเป๋านี้นะฮะก็ copy ตัวตัว address เนี่ยครับไปไปวางนะฮะก็อย่าลืมวางให้ถูกนะครับ แล้วก็เซตตัว network นะครับมาเป็นที่ Polygon ด้วยนะ บางที network ที่เขา default มาอาจจะเป็นแบบ Binance Smart Chain อะไรพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น Polygon Network ด้วยนะครับ โอเคพอเราโอนเหรียญมาปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการสมัครเลยนะครับ ซึ่งการสมัครเนี่ยก็นะเหมือนเว็บไซต์ทั่วไปเลยก็กด sign up นะฮะก็ sign up ตามปกติเลย อันนี้ก็คงไม่ต้องสอนอะไรกันนะครับ ก็คือสมัครไปตามปกตินั่นแหละนะครับ พอเพื่อนๆได้ user password แล้วนะฮะก็มาล็อกอินนะฮะมาล็อกอินอันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกระบบ ที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการให้เราเซตตัว ตัว ทู เอฟ เอ นะฮะนะแล้วก็ set up ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ อ่ะโอเคพอล็อกอินแล้ว ก็มามาที่เมนูด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมี มี Map มี My Land มี My Land Art Marketplace Trading Store History Reward นะครับ หลักๆที่เราจะใช้ในการซื้อเนี่ยก็มาที่ Map ก่อนเลยนะฮะ มาที่ Map ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ search เลยครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อที่ดินที่ไหนเอ่ย อย่างเช่นผมจะไปแถวทองหล่อแล้วกัน พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะฮะ ก็ดูให้ถูกทองหล่อเลยนะสมมติมันไม่ชัวร์เนี่ย แล้วก็อย่างเนี้ย Liberty เนี่ยอ่า Liberty Building เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอรู้จักกันนะฮะ ก็มาที่ทองหล่อเลย โอเค พอจำแผนที่ทองหล่อได้ไหมนะ ถ้าหากเพื่อนๆงงเนี่ยครับว่าเอ้ยมันตรงไหนของทองหล่อเนี่ยก็เปลี่ยนตัวการ screen mode เนี่ยเป็นที่ Satellite Street นะฮะ เราจะได้ชื่อนะฮะชื่อถนนหรือว่าชื่อสถานที่สำคัญเนี่ยออกมาด้วยนะฮะ นะ เนี่ยครับก็ จะเห็น เนี่ยที่ดินนะฮะแล้วก็ตาราง ตารางสี่เหลี่ยมๆเนี่ยก็คือเหมือนแปลงที่เขาแบ่ง ให้เราซื้อได้นั่นเองนะฮะ แล้วที่ดินไอ้ มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่ดินจริงๆนะฮะแบบว่ามีการแบบ แบ่งเขตตามที่ดินจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นตามแบบ เนี่ยตามสี่เหลี่ยมๆที่เขาแบ่งช่องไว้ให้นะครับ วิธีดูนะฮะว่าที่ที่ดินไหนยังซื้อได้เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีสีเทาๆปกคลุมอยู่ ถ้ามีสีเทาๆปกคลุมอยู่เนี่ย มันก็จะบอกว่ามีคนซื้อแล้วนะฮะ เนี่ยมีคนซื้อแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าต้องการจะซื้อต่อเนี่ยก็ไปซื้อต่อเขาได้นะฮะก็กด เสนอ offer ราคาไปได้นะฮะอย่างตรงนี้ก็ขึ้นมา สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น default ของเขานะฮะอาจจะยังไม่ค่อยมีการขายต่อในในตรงนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าในของ Metaverse Thailand เนี่ยก็เริ่มมีการซื้อขายต่อกันบ้างแล้ว มีการอัพราคากันบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังว่างๆอยู่เนี่ยครับยังซื้อได้เลยนะฮะส่วนสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นที่ดินที่เราซื้อเองไว้นะฮะ สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อที่ดินตรงเอกมัยแถวหัวมุมเอกมัยซอยสิบแปดสมมตินะฮะเพื่อนๆก็จิ้มไปเลยฮะ จิ้มไปเลยนะจะกี่บล็อกก็ว่าไปนะฮะ อย่างเงี้ยซื้อมาสี่บล็อกมันจะโชว์เลยนะว่าเป็นสี่บล็อกนะฮะนี่คือราคานะครับ หนึ่งจุดสี่หก ยู เอส ดี ที นะฮะ ยู เอส ดี ที ก็คือประมาณก็คือเหมือน ยู เอส ดอลลาร์แหละนะฮะก็ราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ยเอ่อสี่สิบนะประมาณสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาทประมาณนี้นะฮะนะถูกมากเลยเนาะที่ดินใน เอกมัยนี่โอ้โหราคาแค่ห้าสิบบาทเองนะฮะ <laughs> นะก็อยากได้ตรงไหนก็เพิ่มไปได้นะอันนี้ สองจุดสอง เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบบาทเนาะประมาณนี้เนาะเจ็ดสิบกว่าบาทนะฮะอ่าสมมติเรามาที่เอกมัยแล้วกันเนาะทองหล่อก็เริ่มซื้อกันเยอะแล้วนะฮะสังเกตเนี่ยจะมีเทาๆเนี่ยแปลว่าซื้อกันไปแล้วนะฮะ อ่ะอย่างตรงเอกมัยอ่าดูดูดูซิอ๋อที่แถวบิ๊กซีนี่ยังไม่มีคนซื้อเนาะอ่านะสมมติว่าผมอยากได้ บิ๊กซีแล้วกันนะได้ตรงบิ๊กซีนะ ที่แปลงใหญ่นิดนึงนะฮะ ก็ ลองดูนะครับสมมติผมซื้อปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนะซื้อก็ซื้อไล่ๆอย่างนี้ก็ได้นะอ่าประมาณนี้ ปุ๊บ โอเค ใช้ สิบสาม ยู เอส ดี ที นะฮะ สิบสาม ยู เอส ดี ที ลองดูซิแล้วก็เวลาซื้อนะครับเราสามารถหาคูปอง promo code นะฮะจากใน Google ได้นะครับก็พิมพ์ได้เลยนะฮะว่า NEXTEARTH promo code นะฮะ ก็จะเจอนะฮะ แล้วก็ copy มาได้เลยนะครับ copy มาเลยนะฮะก็ใส่ไปเลยครับ promo code อ่ะใช้ประมาณห้า เมติกนะฮะห้า เมติกกดปุ๊บ นะฮะ โอเคก็ make sure นะว่าจะซื้อนะเนี่ยใช้ประมาณห้า เมติกนะครับ จากนั้นกด buy now เลยนะครับปุ๊บ แล้วมันก็จะให้เราเลือกกระเป๋านะฮะซึ่งเราก็มีการเลือกไว้แล้วนะฮะเป็นกระเป๋า MetaMask นะก็จะเชื่อมต่อกับ MetaMask นะครับ นะมันก็จะ confirm นะครับว่าเราจะซื้อในราคา ห้าจุดหกหก เมติกนะครับโดยประมาณนะฮะแล้วก็มีค่าแก๊สเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมติกนะครับซึ่งก็ไม่แพงนะครับก็ นิดเดียวนะตอนนี้ราคาเมติกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนาะดูอีกทีหนึ่งราคาเมติกอยู่ที่ประมาณสองเหรียญนะฮะอย่างที่ดินตรงบิ๊กซีเนี่ยผมซื้อได้ในราคาประมาณ ห้าจุดหกหก นะคูณประมาณ สองจุดสอง ครับตอนนี้เมติกประมาณสิบสองเหรียญนะฮะสิบสองเหรียญคูณสามสิบสี่นะฮะประมาณสี่ร้อยบาทนะครับนะซื้อที่ดินแถวบิ๊กซีเอกมัยราคาสี่ร้อยบาทนะครับ จากนั้นก็กด confirm เลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ กำลัง process อยู่นะฮะ process ในการซื้ออยู่ก็รอสักครู่นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ที่ดินก็ถูกโอนเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะก็จะสังเกตว่าที่ดินที่เราซื้อเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นของคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นสีขาวๆนะฮะขาวๆใสๆแบบนี้นะครับนะเราสามารถมาดูย้อนหลังนะฮะว่าเราซื้อที่ดินอะไรไปบ้างแล้วที่เมนู My Land ด้านซ้ายมือนะฮะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นที่ดินที่เราเคยซื้อไว้นะครับอย่างที่ดินตัวที่ซื้อเมื่อสักครู่นะฮะยังไม่ได้ตั้งชื่อก็คือเป็น unnamed territory นะครับแล้วก็สามารถมากด edit name นะฮะเพื่อจะตั้งชื่อที่ดินของเราได้นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ครับก็จบแล้วนะครับรีวิวการซื้อที่ดินนะฮะเนาะนอกจากในเมืองไทยเนี่ยตัว NEXTEARTH เนี่ยก็สามารถซื้อได้ทั่วโลกเลยนะครับ เพื่อนๆอยากจะไปซื้อที่ไหนล่ะฮะก็ลองเสิร์ชไปได้เลยนะฮะอย่างเช่นเป็น นิวยอร์กนะฮะนิวยอร์กนิวยอร์ก ซิตี้นะฮะวิ่งเข้าไปปั๊บ นะส่วนใหญ่ก็ เนี่ยซื้อไว้เต็มเลยนะฮะสังเกตนะฮะ นะก็ จะเห็นสีขาวๆเนี่ยปกคลุมอยู่นะฮะ อ่าส่วนที่ดินบนพวกแบบบนน้ำเนี่ยเราสามารถซื้อได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะไว้แค่ทำลายกราฟิกได้อย่างเดียวนะแต่ว่าจะมา ทำสิ่งปลูกสร้างไว้ได้นะฮะเนี่ยเขาก็มาซื้อทำลวดลายไว้นะฮะ เนาะอย่างที่ดินสำคัญสำคัญอย่างเช่นไอเฟลอย่างเงี้ยฮะ ไอเฟลทาวเวอร์อย่างเงี้ยที่ฝรั่งเศสนะดูซิยังว่างอยู่ไหมนะฮะ น่าจะเต็มแล้วนะฮะ ซูมมาโอ้โหเต็มเอียดเลยนะฮะ นะฮะ ก็นะเพื่อนๆอยากจะซื้อที่ไหนนะฮะก็ลองพิมพ์ดูได้นะทั้งโลกเลยนะฮะทั้งโลกเลยนะฮะถ้าเรามีไอเดียว่าเออที่ดินไหนมันน่าจะมีอนาคตนะฮะ ก็ลองไปซื้อทิ้งไว้ได้นะครับเนาะก็เผื่อให้เป็นเฟสต่อๆไปอันนี้เป็นเฟสในการซื้อที่ดินอยู่นะฮะพอเฟสต่อไปของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มเอ่อเรียกว่า สร้างเป็นระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะก็ต้องรอดูตอนนั้นเนี่ยว่าเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับนะครับสำหรับตัว NEXTEARTH ตัวนี้นะฮะ โอเควันนี้ก็ต้องขอจบรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าสุดท้ายเนี่ยก็ เพื่อนๆที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับพวก Metaverse หรือว่าคริปโตนะฮะถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะถ้าตอบได้ถ้าทำคลิปได้เนี่ยก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆจะได้เป็นประโยชน์กันนะครับผมนะแล้วก็ หลายๆคนที่เป็นแฟนอาจารย์ตุ๋ยอยู่อาจจะสงสัยนะว่าอาจารย์ตุ๋ยเนี่ยเอ๊ะไม่ได้ทำเรื่องงานพิมพ์แล้วหรอนะฮะก็ต้องบอกว่ายังทำอยู่นะฮะแต่ว่านอกจากเรื่องงานพิมพ์เนี่ยผมก็มีความสนใจเรื่อง Metaverse เรื่องพวกคริปโตเคอเรนซีเป็นพิเศษนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ศึกษามาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบแปด แล้วนะเรื่องของพวกคริปโตนะฮะแล้วมาในปีนี้เนี่ยก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกับตัว Metaverse นะครับเพราะว่าก็เป็นคนชอบพวกแนวเทคโนโลยีอยู่แล้วนะฮะก็เลยได้ศึกษานะครับแล้วก็คิดว่าความรู้ที่ศึกษามาเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์นะฮะสามารถที่จะแบ่งปันถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะก็เลยมาทำคลิปแบบนี้ ให้ความรู้กับเพื่อนๆกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย